สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า Sound Card BlasterX G1 นะครับ คู่ที่ใช้คู่กับ หูฟัง Razer Hammerhead Duo นะครับ อันนี้วิธีนี้ผมใช้สำหรับตั้งเล่นในของเกม พับ จี โดยเฉพาะนะครับ ก็ไปดูว่าต้องตั้งค่าอะไรบ้าง เปิดขึ้นมาดู โปรไฟล์นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ปิดให้หมดนะครับ ไม่ต้องเปิดอะไรเลย อี คิว นะครับ อันนี้สำคัญ ก็สำคัญแค่ตัวเดียวนี่แหละครับ ให้ตั้งที่นะครับ สามสิบเอ็ด หนึ่ง หกสิบสอง ห้า หนึ่ง สอง ห้า หก สองร้อยห้าสิบ แปด ห้าร้อย เจ็ด หนึ่ง เค เจ็ด สอง เค แปด สี่ เค หก แปด เค เจ็ด สิบหก เค สิบสอง เลเวลเต็มร้อยเลยนะครับ Scout Mode ปิดนะครับ อันนี้ก็ปิด ไม่ต้องไปติ๊กอะไรมัน ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะติ๊ก Headphone Stereo ก็ได้ หรือจะติ๊ก Stereo สองจุดศูนย์ ก็ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ ห้าจุดหนึ่ง กับ เจ็ดจุดหนึ่ง ไม่แนะนำนะครับ เพราะเสียงมันจะ ฟังยากนะครับ หรือว่าใครจะลองติ๊กก็ติ๊กดูได้นะครับ แต่เบื้องต้นก็ที่ที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือนี่ครับ Stereo สองจุดศูนย์ ทับ สองจุดหนึ่ง นะครับ ลองไปใช้ตั้งค่าดูกันแล้วกัน ย้ำทีนึงครับ ใช้คู่กับหูฟัง Razer Duo ครับ หูฟังแบบอื่นก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะใช้ด้วยกันได้หรือเปล่า ก็ขอจบเรื่องเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ